เอาล่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA V Surf Zombie War นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาฟาร์มซอมบี้อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณผู้ชมอยากฟาร์มซอมบี้กับผมหรือเปล่าแต่ในคลิปนี้ผมก็มีจุดเป้าหมายหลักของผมเหมือนกันนะในการที่ผมเนี่ยต้องหาเงินซื้อปืนให้ได้ภายในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้ปืนเอาไว้ฟาร์มซอมบี้ไม่ก็เอาไว้ฟาร์มคนในคลิปถัดๆไปหรือว่าเอาไว้รีวิวในคลิปนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็สำหรับปืนที่ผมอยากได้เนี่ยราคามันไม่แรงมากนะครับมันไม่แรงก็จริงแหละแต่เงินหาโคตรยากเลยคุณผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวผมพามาดูราคาปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับปืนนะครับที่ผมอยากได้จะมี SMG นะครับกระบอกละ 5,000 บาทนะครับผมขอเรียกเป็นเงินบาทเลยนะในเกมนะครับก็ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผมก็เป็น SMG เนาะแล้วก็จะมีปืนอีกกระบอกหนึ่งชื่อว่าอะไรเนี่ยMicro SMG นะครับผมราคา 5,000 เท่ากันนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าถ้าเงินครบแล้วผมจะเอากระบอกไหนนะครับแล้วก็ส่วนพวกกระบอกอื่นๆที่เป็นราคากระบอกละ 10,000 อะไรเงี้ยผมขอตัดทิ้งนะครับไม่ใช่อะไรหรอกกว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยก็น่าจะนานนะดูทรงแล้วนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้คือผมจะพยายามสานฝันให้มันได้ปืนที่ผมต้องการในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมากับเด็กในเซิร์ฟเหมือนกันนะครับก็วิธีฟาร์มในเซิร์ฟนี้นะครับน้องๆเขาบอกมาว่าเราไม่ต้องไปฟาร์มแถวๆที่ธรรมดาเช่นเนี่ยที่เราอยู่กันตรงนี้ใช่ไหมครับมันเป็นวง safe zone แล้วก็ออกไปข้างนอกก็จะมีซอมบี้อันนั้นก็คือไม่ต้องไปฟาร์มนะครับแต่ถ้าเผื่ออยากฟาร์มจริงๆให้มาวงสีแดงตรงที่มันอยู่ใน map แบบพวกนี้เลยนะครับเอ้ยแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับดีตรงที่ว่ากิจกรรมพอผมเข้ามาปุ๊บมันมีกิจกรรมเลยเป็นกิจกรรม airdrop นะครับผมก็ กิจกรรมนี้มันขึ้นมาสักประมาณ6นาทีแล้วก็ตอนนี้น่าจะเล่นกิจกรรมกันอยู่ก็น่าจะแบบต้องมีคนเข้าไปเอากล่องตัวนี้ให้ได้นะครับผมถึงจะแบบจบกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วงสีแดงก็จะเป็นวงเอาไว้ฟาร์มซอมบี้นะครับผมไม่ใช่วง war zone เหมือนที่ผมได้คิดไว้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผมก็จุดมุ่งหมายแรกที่ผมจะไปก็คือวง war zone สีแดงเอ้ยทำไมต้องเรียกว่าวง war zone วะเอาเป็นว่าผมขอเรียกว่าวง red zone ละกันเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปวง red zone ก่อนเลยละกันนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเลยนะวง red zone ก็คือวงเอาไว้ฟาร์มนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีใครมาไล่ฆ่าไล่ต่อยผมหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไม้ตะพดขึ้นมาก่อนแล้วทำไมช่องเก็บของตรงนี้มันเลขมันหายแล้วเนี่ยทำไมของมันไม่ขึ้นมาวะเดี๋ยวกด F2 ก่อนนะครับแล้วก็กดใช้เดี๋ยวเอาไม้กระบองขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะเวลามีซอมบี้มาอะไรเงี้ยจะได้แบบชิวๆหน่อย เฮ้ยของอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ทำไมของมันไม่ขึ้นเนี่ย งงเบอร์อีกแล้วนะคือเซิร์ฟนี้มันหน่วงหรือยังไงโอเคน่าจะพอเข้าใจแล้วตอนนี้นะครับก็น่าจะหน่วงสักนิดนึงอะเนาะ ส่วนกด Tab มันทำไมมันไม่มาอยู่ในนี้อะผมอยากรู้แค่นี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถือไม้กระบองวิ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเห็นข้างหน้าผมไหมครับพอเราออกมาจากนอก safe zone เนี่ยตรงไหนก็ตามนะครับในเซิร์ฟนี้คือขอแค่คุณออกมาจากนอก safe คุณเจอซอมบี้แน่ๆสักตัว2ตัวนะครับส่วนผมไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงวิ่งไปซัดก่อนเลยตัวหนึ่งผมเห็นอยู่เตะตัวหนึ่งนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหันหลังหน่อยแม่เดินกลางชิบหายเลยนะเดี๋ยวขอเอาไม้ตะพดหวดหัวหน่อยลูกหวดหัวหน่อยทีนึงปะขี้แตกเรียบร้อยล่วงนะครับอ่ะตัวแรกผ่านไปนะครับผมอ่ะกดตัว E เก็บของครับได้เลยครับโอ้ยได้ bandage นะครับผมเอาไปปั๊มยาแล้วก็มีเลเวลด้วยนะครับสำหรับข้างบนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราฆ่าซอมบี้ตายมันจะมีเลเวลขึ้นมา ให้เรา ได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เราอยู่เวลอะไรนะครับแล้วก็อีกกี่เวลเอ้ยอีกกี่ XP อะไรเงี้ยเราถึงจะอัพเวลนะครับแล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ยไอ้ข้างบนหัวคุณผู้ชมเนี่ยมันยังมีเป็นพวกเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นเข็มทิศอย่างนี้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นเข็มทิศนะฮะมีเข็มทิศด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ระหว่างทางก็เจอซอมบี้3ตัวได้แล้วนะตอนนี้นะครับอุ้ย ไม่ใช่3ตัว4ตัวด้วยซ้ำนะครับ5ตัวนู่นตัวนู่นอยู่ไกลๆด้วยนะครับโอเคกดตีเก็บของครับได้อะไรได้กระสุนปืนนะฮะโอเค ตัวนี้ต่อเลยละกันติดคีครับทีเดียวร่วงกดตีเก็บของชิลครับโอเคได้ปลอกกระสุนมา2อันนะก็โอเคในส่วนที่ว่า กระสุนปืนมันราคาอยู่ที่100ใช่ไหมซึ่งเราได้มา2อันได้มา200แล้วนะตอนนี้โอเค level up โอเคเวล2ครับแล้วก็ได้เงินมาอีก22บาทนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาฟาร์มในวง red zone ตรงนี้เนาะแล้วก็ผมเนี่ยอยากจะฟาร์มซอมบี้สัก100ตัวนะถ้าซอมบี้มันเยอะตามที่ผมคิดไว้นะถ้ามันเยอะแบบที่ผมคิดไว้100ตัวผมพาคุณผู้ชมฟาร์มแน่ๆนะฮะอุ้ยแล้วก็มีรถแซดด้วยอ่ะโอ้โหอยากได้รถบ้างจังอ่ะเขารถมาจากไหนกัน โอเคชี้แตกครับร่วงครับโอเคได้มาอีก47บาทครับผมซอมบี้ที่เราฟาร์มอยู่ข้างนอกก็ฟาร์มมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยโอเคแล้วก็ผมยังไม่ได้ test เลยนะว่าซอมบี้ตัวหนึ่งมาได้กี่ EXP นะครับโอ้โหซอมบี้เยอะจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเอาปืนออกมาได้ไหมอ่ะ โอเคตอนนี้เรามีกล่องกระสุนอยู่2อัน เดี๋ยวใช้ปืนด้วยแล้วกันนะฮะทำไมผมกด Tab โอ้มันเป็นทำไมมันขึ้นแบบนี้เนี่ย อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบจะเอา item ที่ผมมีอยู่เอามาใส่ในช่องเลขพวกนี้ยังไงอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่ามีแค่ไม้ตะพดกูก็เอาแค่ไม้ตะพดนี่แหละมาไอ้หนุ่ม ขอขวดสักทีเถอะวะจริงก่อนถึงวง war zone เอ้ย red zone นะครับเอ้าถือปืนอีกแล้วไม่จะทำแบบนี้ ซอมบี้มันปีนขึ้นได้ไหมเนี่ยซอมบี้ฉลาดปะ อย่าปีนขึ้นมานะอย่าปีนขึ้นมานะอยู่ข้างล่างก่อนอยู่ข้างล่างก่อนใจเย็นโอเคซอมบี้ถือว่าฉลาดได้เรื่องอยู่นะครับ โอ้ยทำไมมันกดใช้ไม่ได้อีกแล้วผมจะเสียเวลาตรงนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เนี่ยผมกดใช้ปุ๊บมันหายไปอีกแล้วอ่ะโอ้ my god bro โอ้ my god อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมรีบไปไอ้วง red zone ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวต้องถือไม้ด้วยนะเนี่ยก็จะฟาร์มไอ้ตัวนี้ไม่เอาดีกว่าไปละบ๊ายบายอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะวิ่งนี่ตกใจนะกูกรี๊ดนะ <laughs> ไอ้หลงกด Tab กับกด F2 เนี่ยตอนเนี้ย ก็คือผมยังเล่นไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้มา2ตัวข้างหลังนะ ไม้อยู่ไหนอ่ะโอ้โหไม้เบสอ่ะไม้เบสอ่ะขึ้นมาหน่อยเร็วใครเอาหมัดไปต่อยกับซอมบี้มันก็เกินไปไม่ใช่แล้วหรอกโอ้โหมาทีมากัน 3-4 ตัวเฮียกูอยู่คนเดียว ไม่ไหวหรอกครับเจอแบบเนี้ยไปแล้ว bye bye โอเคตอนนี้กี่นาทีแล้วผมอัดคลิปมา6 นาทีนะครับผมอุ้ย6 นาทีนี่นานเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะทำเป็นแบบคลิปตัดนะครับผมคลิปตัดแบบ เวลาผมไปฟาร์มผีอะไรเงี้ยคือผมไม่อยากให้คุณผู้ชมแบบเสียเวลามากเลยเงี้ยผมอาจจะนั่งนับให้ทีละตัวเลยนะว่าแบบฆ่าไปกี่ตัวนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงฝันแล้วไม่รู้ละที่รู้ๆคือวิ่งครับวิ่งอย่างเดียวครับเอ๋วิ่งโอเค แล้วก็คลิปนี้ผมลืมบอกคุณผู้ชมด้วยนะว่าผมเนี่ย <laughs> ไปทำผมมาใหม่นะครับผมซึ่งตอนเนี้ยจากไอ้ล้นใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นเด็กหัวเกรียนแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมตัดลองบีเบอร์หนึ่งมานะครับผม ซึ่งแบบหัวก็แบบเกรียนๆเลยข้างหลังเนี่ยเย็นบ้าบเย็นบ้าบตอนเนี้ย ต้องการคนมา shake hand สักทีสิ อุ้ยมีรถอีกแล้วอ่ะมันเอารถมาจากไหนอ่ะ โอเคตอนนี้เราอยู่ในวง red zone แล้วนะครับผมซึ่งซอมบี้อยู่ข้างล่างตัวนึงโอเคไหนลองสิ มันได้ของดีจริงหรือเปล่า เฮ้ยผมลืมผมบอกคุณผู้ชมอย่างนะว่าในวง red zone เนี่ยคือโอกาส drop ของอะไรเงี้ยมีโอกาสเยอะกว่าข้างนอกด้วยนะฮะคือในวงนี่มันดีจัดๆเลยถ้าเอาไว้ฟาร์มนะครับนี่ผีตัวหนึ่ง drop เงินน่า64 บาทผมบอกเลยฟาร์มเนี่ย100 ตัวยังไงผมก็ได้ในปืนกระบอกหนึ่งมันต้องได้แหละจริงนะครับอุ้ยเนี่ยแต่ว่าผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวเรื่องคนเนี่ยแหละไอ้เหี้ยถ้าแบบมีคนมาวุ่นวายกับเราเนี่ยคือจบเลยนะคุณผู้ชมมันจบจริงๆเลยนะมันจบจริงๆมันจบจริงๆอุ้ยได้เงินดีอ่ะ2 ตัวได้เงินมาแบบเท่ากันเป๊ะเท่ากันเป๊ะเฮ้ยไอตัวนี้ได้มากกว่า10 บาทเว้ย อีพีตัวนึงได้เท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้ผมมี850หรือ750ป่ะ อ๋อ EXP ผีตัวหนึ่งอยู่ที่50นะครับอุ้ยผมได้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นรถโอ้มันเป็นแบบ drop รถนะครับเฮ้ยผมมีรถแล้วเฮ้ยโคตรดีโคตรดี โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มผีต่อเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มเลยดีกว่าไหมว่าผมจะฟาร์มกี่ตัวดีอ่ะผมขอฟาร์มสัก100 ตัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นแบบคลิปตัดนะผมจะตัดเฉพาะเวลาผมฆ่าผีตายโอเคไหมครับคุณผู้ชมอ่ะถ้าโอเคแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับตัวที่หนึ่งจัดไปเรียบร้อยครับไปลุย ตัวที่2อุ้ยไม่ตายด้วยตัวที่2ไม่ตายต้องซ้ำต้องซ้ำเป็นคนไทยล้มต้องซ้ำเป็นคนไทยล้มต้องซ้ำ ซัดไป 3-4 ทีแล้วนะตายเถอะพ่อหนุ่ม ล่วงไม่ใช่พ่อหนุ่มแล้วดูจากหนังหน้าแบบพ่อเฒ่า <laughs> ตัวที่3จัดไปยายแก่ ฟันไม่โดนไม่ใช่ฟันพูดผิดไปถึงไม้เบสทุบไปโดน นี่กำหมัดดอตัวที่3ผ่านไปครับ ตัวที่4หัวแตกน็อกเอามาจัดไปตัวที่5ครับผมอีก95ตัวครับไอโดจะถึงฝันแล้วอุ้ยลงใช้รถเรียกรถมาเฉยเลยวู้ มีรถแล้วคุณผู้ชมนี่ไอทัดอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวที่เท่าไหร่นะอันนั้นตัวที่5อันนี้ตัวที่6แล้วมาต่อไปตัวที่7ไอหนุ่มมาเน่ไอหนุ่มมาเน่เดินซักเดินเซขอเหยียบสักทีหน่อยละกันอุ้ยเหยียบไม่โดนเหยียบไม่โดนอุ้ยมี The Hulk ด้วย คุณผู้ชมมี The Hulk What กูชน The Hulk The Hulk ล่วง The Hulk ล่วงเหยียบลงไปซัดกับ The Hulk แป๊บคุณผู้ชมเฮ้ยผมเจอ The Hulk เฉยเลยจะครบไปได้100 ตัวกูเนี่ยอุ้ยตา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 ยไหมเนี่ย หมัดคือกำปั้นใหญ่แท้บักฮาดิแม่มึง The Hulk ตี The Hulk ตี The Hulk โดนไม้เบสหัวอุ้ย The Hulk 2 ตัว what The Hulk The Hulk มาจากไหนทีละตัวทีละตัวได้ไหมล่ะนี่ไอ้นี่หัวแตกอีกหัวแตกอีกอึดดอยสัตว์ อึดดออึดดออึดดอ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่7หรือเปล่าเนี่ย ลืมไปหมดแล้วตอนเนี้ย
มาคนเดียวเหรอ
ครับครับมาคนเดียวครับพี่ชายมาคนเดียวครับ ผมเจอ The Hulk เนี่ย The Hulk คือตัวอีหยังเกาะเนี่ย พี่ชายช่วยผมหน่อย โอ้ย สวยพี่สวย ว่าแต่พี่เอาปืนมาจากไหนครับเนี่ย ไหวไหมเนี่ยพี่ไหวไหมเนี่ยเอ้ยพี่อย่าฆ่าผมพี่เอ้าพี่ฆ่าผมทำไม พี่ฆ่าผมทำไมโอ้โห อุตส่าห์ฟาร์มมาตั้งนานกด F เกิดค่ายทหารอันนี้สอนอบน safe zone เกิดหอล่างแล้วก็กด G กดในเมืองโอ้โหไปเกิดในเมืองดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โหจบเลยเนี่ยสิ่งที่ผมกลัวที่สุดในคลิปเนี้ยที่ผมได้ทำขึ้นก็มีคนมายิงแบบนี้แหละก็คือเราก็ไม่กล้าแบบแหยมกับเขาไง เมื่อกี้ถ้าแบบมีปืนดีๆนะบอกเลยหวยเมื่อกี้มีลั่นบอกเลยจริง โอเคอย่างน้อยตายปุ๊บของก็หายหมดแต่ว่าเงินก็ยังอยู่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่โอเคตรงที่ว่าเราจะไปวง red zone ยังไงต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อไม้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะในตอนนี้ไม้ตะพดลูกรักพ่ออยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วเจอ shop แล้ว โอเคเดี๋ยวซื้อสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวพามาฟาร์มในเมืองแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมต้องวิ่งไปใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ได้ไม้ตะพดยังเนี่ยเอ้า เงินลบยังเงินยังไม่ลบอีก ลบอีกครับพ่อหนุ่ม ลบหน่อยครับ อ้าวไม้หนึ่งมันซื้อไม่ได้เหรอ นี่ก็ซื้อไป2ไม้แล้วนะ <laughs> ก็คือเซิร์ฟนี้ที่ผมเล่นไม่ค่อยคล่องก็มีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่า มันยังเป็นแบบ หน่วงๆหรือเปล่า เวลาเราจะใช้ของหรือว่าเราซื้อของมาอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับที่แบบจะส่งของอะไรเงี้ยเข้ามาในตัวเราอะเนาะหรือเปล่าวะ ไม่รู้หรอกพูดไปเยอะแล้วที่รู้ๆคือมีไม้เบสอยู่กี่อันเนี่ย โหอย่ามีเยอะเลยพี่ชาย แบบไม่อยากตายบ่อยขนาดนั้นนะโอเค3อย่างมอบ อย่างนี้เหรอถูกต้องไหมเนี่ย โอเคเสีย3อันละ ไหนเช็คซิในโกดังมีอีกไหมไม้เบสโอเคเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมซื้อไปทั้งหมด4ไม้นะครับก็เสียเงินไป200เนาะแล้วก็เงินในตัวผมมีอยู่360บาทนะครับก็พอเอาไปตั้งตัวได้อยู่แหละนะเอาทำไมมันโดดไม่ขึ้นเนี่ยโอเครอบนี้ขอฟาร์มซอมบี้แบบจริงจังนะขอ100ตัวแบบจริงจังนะครับคุณผู้ชมอยากได้ปืนไงไม่ใช่อะไรหรอกนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันในวง red zone กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าเงินนอกวง red zone เนี่ยจะได้น้อยมากๆเลยนะฮะถ้าเป็นเงินในวง red zone เนี่ยคือแบบได้เยอะมากกว่านอกวงเนี่ยประมาณคูณ2ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ตัวถัดไปละได้กล่องกระสุนมานะครับ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางนะที่แบบก่อนที่เราจะไปถึง วง red zone นะฮะตอนนี้ผมก็วิ่งยาวเลยนะคุณผู้ชม อีกสักพักอะน่าจะถึงนะครับ จะเป็นไทยแล้วเว้ยว้าวจะถึงวง red zone แล้วคุณผู้ชมโอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มผีมาเยอะพอสมควรเลยนะระหว่างทางที่ผมจะมาถึงวง red zone ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าวง red zone เลยละกันนะฮะอุ้ยซอมบี้ตัวนี้มันอยากมีนะเดี๋ยวขอสักปั้งก่อนเข้าวงและกันทีเดียวร่วงจัดไปฮะตอนนี้เราก็ได้เงินมาอีกแล้วนะฮะจำนวน56 บาทเนาะ โอเคคุณผู้ชมก็หวังว่าจะไม่โดนฆ่าอีกนะครับแล้วก็สำหรับในวง red zone ตรงเนี้ยผมจะฟาร์มให้ครบ100ตัวเลยแล้วกันนะครับเพื่อคุณผู้ชมนะฮะโอเคเดี๋ยวมาฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับผม จัดไปตัวที่หนึ่งมาแล้ว ต้องเอาให้คุ้มหน่อยไอ้หนุ่ม ใช่ผีไหมเนี่ยผีหรือคนเนี่ย ทำไมไม่มีรอยเลือดไม่มีอะไรเลยเนี่ยอย่าลุกขึ้นมา เฮ้ย The Hulk เจอ The Hulk อีกแล้วเฮ้ย The Hulk กำปั้นซัดโอ้โหดอกละ50คุณผู้ชม The Hulk ต่อยดอกละ50 The Hulk ต่อยสัตว์ห้าวจัดห้าวจัด ล่วงเถอะลูกพี่ไม่ไหวแล้วนะ The Hulk จะห้าวได้ป่ะThe Hulk ตายนะครับอุ้ยได้ปืน pistol มาจำนวนอันนึง ส่วนไอ้นี่ทำไมมันอึดจังเลยอะตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยทำไมตัวนี้มันอึดจังเลยอะ ทำไมซอมบี้ตัวนี้มันอึดจังเลยอะ มันเป็นซอมบี้หรือเป็นอะไรเนี่ย คือผมตีตั้งแต่กลางคลิปแล้วนะตอนนี้ยังไม่ตายเลยนะคุณผู้ชม นี่ผีจริงไหม น่ากลัวกว่า The Hulk ไอตัวนี้เลยผมบอกเลยมันยังลุกได้อะเฮ้ย ทำไมมันอึดจังอะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะมีปัญหากับเซิร์ฟนี้แล้วแหละคือตอนเนี้ยผมตีผีตัวหนึ่งอยู่นะครับที่ใส่เสื้อสีฟ้าช่วงกลางคลิปมังโลตอนเนี้ยผมตีมาถึงตอนนี้ยังไม่ตายเอ้ยอย่าเพิ่งพี่ชายโอ้ย เฮ้ยชิบหายโอ้โหเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห
เฮ้ยพี่โดพี่โดพี่โด สวัสดีพี่โดพี่โด
บัดดี
ผม
กับหมดแม็กเลยนะตกใจนะเมื่อกี้ตกใจนะ
เออ เออเออ พี่ได้
ใจเย็นใจเย็นจะทำร้ายผมเลย
เออผมไม่ทำผมไม่ทำพี่
ขอบคุณครับ
ครับพี่
โอ้โหใส่หมวกโมโตด้วยโมโต The Hulk เต็มเลยอ่ะ The Hulk เต็มเลยอ่ะ โอ้ยของเองเยอะจังอ่ะของเองเยอะจังเลยอ่ะ
ผมให้ปืนเอาไหม
เฮ้ยให้ปืนด้วยเหรอ
ผมให้ปืน โอเคโอเคเออผมให้
โอ้ยใจดีเกินข้างหลังผีมาเยอะดิผีมาเยอะผีมาเยอะ หรือว่าเล่นมอซีอยู่
เอาปืนพี่มาเอาปืน
นี่ข้างบนข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนโอเค
เอาปืน มา
โอเคมีคนรู้จักนะฮะคือไม่ต้องฟาร์มให้เหนื่อยแล้วคือแบบมีคนให้ปืนฟรีอ่ะ โคตรแจ่มผมบอกเลย มาผี100 ตัวไม่ต้องฟาร์มแล้วน้องอุ้ยอุ้ยทำไมใจดีจังเลยอ่ะทำไมให้ปืนผมเลยอ่ะ
ให้ไปแล้วพี่ ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ดิ
พี่ได้อัดคลิปไหม
อีกแล้วมาชิปอีกแล้ว คลิปไม่ได้อัดนะ
อ๋อโอเค
ไม่ได้อัดครับ
โอเคพี่
เอ็งไม่เล่นคนเดียวเหรอเนี่ย
เออพี่ผมมันเดี๋ยวมันเล่นพรุ่งนี้
อ๋อครับครับครับ แล้วเซิร์ฟนี้นี่มันหาเงินยากไหมเนี่ยทำไมถึงกล้าให้ปืนผมมาเนี่ย ผมกำลังหาเงินซื้อปืนอยู่อะตอนนี้
ผมไม่หาเงินซื้อปืนผมมาฟาร์มซอมบี้ไปเรื่อยนะพี่
อ๋อฟาร์มซอมบี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคนนี้ก็เล่นเล่นเล่นเรื่อยๆเอาอะเนาะ
ฟาร์มซอมบี้ไปเรื่อยมันก็ได้ปืนละ
ส่วนตอนนี้เรามีปืนอะไรเนี่ยอุ้ยเกินคาดคุณผู้ชมปืนนี้แหละผมบอกเลยทีเด็ดทีเด็ดนะครับ ไม่เด็ดได้ไงอ่ะโอ้โหปืนนี้ก็บอกละหมื่นแน่เลยเนี่ยใช่ไหมปืนนี้ก็บอกละ10,000หรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่รู้ดิผมฟาร์มได้
ใช่หรอ อุ้ยโหดเกิน อุ้ยมีปืนสู้คนแล้วอะ ดีใจดีใจดีใจ
อ่าพี่
คุณผู้ชมยิงผีโคตรชิวอะผมบอกเลย
อ่า
แล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเปาอะเปา
อุ้ยตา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 ย
ไม่ตายหรอกพี่ซอมบี้
เฮ้ย ขอใช้คุ้มก่อนเลยละกันมีปืนแล้วนะมีปืนแล้วนะไอ้หนุ่มใครเก่าๆนี่มาเลยรอบเนี้ย ให้หมดเซิร์ฟอะถ้ามีปืนอะ <laughs> โหดเกินโอ้โหผีมาเต็มเลยเดี๋ยวเราเก็บของก่อนเลยละกันนะฮะ อุ้ยได้ตังค์มาเยอะได้ตังค์มาเยอะอุ้ยผีมาเพียบเลยอะ คือยิงปืนทีมาทั้งแบบกองทัพแบบผมบอกเลย โอ๊ย เป็นผีจริงไหมเนี่ยมาไล่ชกคน อ๋อถ้าเราใช้ปืนนี่คือแบบผีแห่มาเต็มเลยนะคุณผู้ชม ผมบอกเลย
พี่อย่าไปยิงตัวมัน
ยังไงคลิปเนี้ยก็คุ้ม จริงไม่คุ้มได้ไงอ่ะได้ปืนดีๆมาใช้แล้วคุณผู้ชมผมไม่ต้องตามผีเหนื่อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมบอกเลยผมพาคุณผู้ชมไปไล่ยิงคนดีกว่าเดี๋ยวใครยิงผมนะไอคนเมื่อกี้นะเดี๋ยวถ้าจำหน้าได้เดี๋ยวโดนบอกเลยเดี๋ยวต้องมีล้างแค้นเกิดขึ้นแล้วผมบอกเลยจริง แล้วชื่ออะไรครับเนี่ยหัวม่วง อยู่ไหม เขาไปไหนอ่ะ
ชื่อเปาอะเปา
อ๋อชื่อเปานะครับอุ้ยทำไมชื่อนี้ยอดฮิตจังเลยอ่ะ ชื่อน่ากินจังเลยอ่ะขอหม่ำสักคำได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
อ้าวได้ไหม เฮ้ยขอบคุณนะครับที่ให้ปืนมาเนี่ยโอ้โหสานฝันมากๆเลยขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วเปาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย17เดาเล่นๆฮะเท่าไหร่นะ
อายุ10เองพี่ 10
10 ขวบ
ครับ
โอ้10 ขวบเล่น GTA เป็นแล้ว <laughs> ทำไมในสมัยนี้มันเก่งจังเลยวะเนี่ย โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมน่าจะได้ของที่ผมต้องการครบแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้มันจะครบกว่านี้ถ้าผมได้เข้า safe zone อย่างปลอดภัยนะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมวิ่งกลับ safe เลยแล้วกันนะครับคือผีเราเนี่ยไม่น่าจะได้ฟาร์มแล้วนะเฮ้ยขอบคุณเปานะครับที่ให้ปืนมาเนี่ยขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะ
ครับครับครับพี่
ได้ครับ โอเค อย่างน้อยมีคนพูดกับเรารู้เรื่องอยู่นะครับนายหนึ่งก็ขอบคุณเปาด้วยนะที่ให้ปืนมานะครับผมก็เดี๋ยวปืนกระบอกเนี่ยที่ได้มาเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมมาล่าคนกันบ้างดีกว่านะคือล่าผีอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเราไปล่าคนดีกว่าแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็ตอนเนี้ยคือผมต้องวิ่งเข้า safe ให้ได้นะครับถ้าเข้า safe ไม่ได้คือของ drop คือจบนะผมนึกว่าผมเล่น WarZ อยู่นะเนี่ยถ้าแบบของ drop ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเช็คของก่อน โอเคมีปืนมีปืนมีปืนเดี๋ยวเราใช้ปืนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมใช้ปืนแล้วก็เดี๋ยวผมอัดกระสุนเข้าไปนะครับโอ้โหมาอีกแล้วน่าเบื่อจัง The Hulk แม่งไอสัตว์ตามกูทั้งวันเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ The Hulk หนุ่มน้อยเดี๋ยวตอนนี้ขอตั้งตัวก่อนเดี๋ยวออกวงน่าจะเจอกัน <laughs> ก็คงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วดูทรงนะครับ ไปวิ่งกลับบ้านอย่างสบายใจแล้ว ชิวอ่ะชิวอ่ะทำไมอาวุธไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยผมมีปัญหากับอาวุธนะเว้ยพูดจริงๆมีปัญหากับอาวุธจริงตอนเนี้ย คือแบบว่าคือใช้ปุ๊บมันไม่ยอมโผล่ขึ้นมาให้อ่ะมาเชนเต้มาแล้วนะโอเคฟันผิดทีเดียวตายไหมไม่ตายโอ้ยไม้เบสดีกว่ามั้งเนี่ยดูทรงเนี่ย ทำไมมันฆ่ายากจังอ่ะ โอเคครับได้มาอีกจำนวน ได้กระสุนมาอีกแล้วนะเมื่อกี้ <coughs> พวกนี้ก็เป็นพวกผ่านทางนะครับเราก็ชิวๆนะฮะ โอเคส่วนต่อไปนะครับต่อไปเราได้ออกวงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมีตัวผ่านทางด้วยขอค่าผ่านทางหน่อยสิอุ้ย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 ปืนโผล่ปืนโผล่ปืนโผล่ใส่กระสุนก่อน โอเคใส่ไปแล้วแม็กหนึ่งแล้วก็ใส่อีกแม็กหนึ่งครับ โอ้โหคุณผู้ชมดีนะครับที่ผมเลือกที่จะมาปิดคลิปเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะฆ่าซอมบี้ไม่ครบ100ตัวก็เถอะนะแต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟประกาศออกมาก็คือว่าจะรีเซิร์ฟนะครับ ก็อีกไม่กี่นาทีเองจะรีเซิร์ฟแล้วอ่ะผมต้องรีบวิ่งเข้า safe ก่อนนะเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่2นาทีเท่านั้นผมจะวิ่งถึง safe zone หรือเปล่าเนี่ยไม่ก็จะหมดเวลารีเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งเข้า safe ก่อนนะฮะในตอนนี้โอเคระหว่างทางผมก็ได้ยิงซอมบี้ไปนิดหน่อยนะครับผมอุ้ยข้างหน้าเป็นคนอีกแล้วเหรอเราเจอคนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเรายิงเลยไหมอ่ะเรายิงเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน โอเคตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะเข้ามาในอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดฮัลโหลพี่โดฮัลโหล
คุณสวัสดีครับเฮ้ยมีรถด้วยอ่ะโคตรแจ่ม
เหรอพี่โด
เนี่ยเดี๋ยวเขารีเซิร์ฟแล้วเนี่ยพี่ว่าจะเข้า safe อ่ะใช่ครับ
พี่ไปไหนอะ อ๋อเหรอ อ๋อโอเคพี่
ครับผม ปืนก็ยิงยากเหมือนกันนะทำไปเล่นไป อันนี้ผมมาซ้อมยิงเฉยๆนะคุณผู้ชม โอเคร่วงหมด เฮ้ยโดนผี
โดนยิงเด้อ
โอเคเดี๋ยวเข้า safe ก่อนเลยละกัน ขอบคุณมากนะครับเปาที่ให้ปืนมาขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับพี่
ต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆนะฮะที่ให้ปืนดีๆเรามานะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าคลิปหน้าผมจะไม่ทำให้คุณผู้ชมต้องผิดหวังสำหรับเกมแนว FPS <laughs> ปากดีไม่ซะเยอะไม่ใช่คลิปหน้าเปิดมาแบบต้นคลิปตายอีกนะไม่เอานะแบบนั้นคือจบคลิปเลยปิดคลิปเลยอะ <laughs> โอเคก่อนที่เราจะอำลากันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพามาดูปืนในร้านค้าก่อน ไหนดูซิ Cabal Rifle อุ้ยมันไม่มีขายนะครับมันเป็นปืนที่ไม่มีขายนะครับเป็นปืนที่แบบต้องมานั่งฟาร์มเอาใช่ไหมอ่ะก็ ปืนดีเหมือนกันนะครับแต่คลิปหน้าผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราหาปืนดีๆกันเนี้ยมาใช้ละกันนะครับผมถ้าผมหาได้นะถ้าแบบปืนที่ผมใช้อยู่ยังไม่ดีเท่าปืนที่ต้องซื้อผมก็ต้องเลือกที่จะต้องฟาร์มแล้วก็ต้องมาเอาเงินมาซื้ออีกทีนึงนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนก็ต้องขอไปสำหรับคำพูดคำหยาบที่มีทั้งหมดในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่นั่งดูคลิปนี้จนจบคลิปนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ใกล้ปิดเทอมหรือว่าใกล้สอบกันแล้วก็อย่าลืมดูแลร่างกายสุขภาพตัวเองนะครับเพื่อเตรียมตัวในวันต่อๆไปด้วยเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรักคนดูทุกคนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ